สวัสดีค่ะ ปุ๊กมางานวัดวันสุดท้ายนะคะ วันสุดท้าย รับฝากรถนะคะ นั่งพักก่อน เฮ้ย ตัวเล็กตัวน้อย ดูญาติปุ๊กสินั่งตัวผอมเนี่ยนะ ดูโทรศัพท์อยู่นั่นน่ะ นั่งสบายเลย
เลี้ยวไม่ได้ ติดอีกแล้ว
โอ้โห ใหญ่โพด
เข้าไม่ได้
เต็มเลยคันเดียว
เลี้ยวไม่พ้น
มาเรื่อยๆ เข้ามาเลยจ้า เข้ามาเลยจ้า 20 บาทจ้า ทำบุญให้กับทางวัดนะคะ 20 บาทจ้า รับฝากรถนะคะ วันนี้มีอะไรนะ บูธ บูธ บูธอะไรก็ไม่รู้จำไม่ได้ ชื่อเขาชื่ออะไร หลงรักแม่ยอดยาหยีอะค่ะ จะได้เข้าไปดูหรือเปล่า กลัววัยรุ่นมันตีกัน วันนี้เพียบเลยอ่ะ คนมาคุ้มกันเพียบเลย คณะอะไรเนี่ยเอ่ย คณะอะไรเอ่ย อบรมกันอยู่ ไปค่ะ ไปค่ะ 20 บาทจ้า ทำบุญให้กับวัดนะคะ 20 บาทนะคะ บำรุงรักษา โบสถ์ รักษา วัดสุวรรณรัตนารามของเราให้น่าอยู่นะคะ คนเยอะมากเลยนะคะ ดูญาติปุ๊กกระดิกกระดิกขาดิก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 เหลือแต่ซี่โครง อยู่นานเหลือเกิน เด้อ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 
ถ่ายอะไรเว้ย
ถ่ายรถ
ส่งได้เลยนะครับมอไซค์นะคันละ20 บาทนะครับร่วมทำบุญให้กับทางวัด
หาวญาติปุ๊กหาวไม่มีฟันเลยอะฟันหายหมดแล้วทั้งแผง
ออกเลยครับ
ฟันหาย
จะจอดอ๋อ
20 บาทจ้าเข้ามาเลยค่ะ20
นี่คันนี้ตรงนี้ได้เนี่ย
บาทจ้า
ตรงนี้ได้ นี่ตรงนี้จอดเฉียงเฉียงหน่อยเฉียงเฉียงหน่อย
คนเยอะนะคะคืนนี้ หลงรักเธอเขาแล้วนะไม่ยอดใหญ่ <laughs> คณะกรรมการกูแย่เลยอ้าปากหวอ
ด้านในนะครับ ตรงนี้ได้อีกคันหนึ่ง นะครับ ตรงนี้จอดนะจอดนะตรงนี้ได้
<laughs> คนมาเรื่อยๆเรื่อยๆ เด็กตัวเล็กตัวน้อย รถเพียบเลย นี่จุดเดียวนะคะ จุดเดียว
จอดแล้วดูด้วยนะครับเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันเลยนะครับจอดแล้วช่วยดูด้วยนะครับว่าท้ายรถนั้น ยื่นมาเยอะหรือเปล่านะครับกีดขวางทางรถคันอื่นหรือเปล่า นะครับ เว้นช่องทางไว้ให้รถคันอื่นได้วิ่งเข้าไปจอดได้ นะครับก็ต้องขอความร่วมมือเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์ทุกคันเลยนะครับ รถคันใหญ่นะครับขับวนไปแล้วไปจอดฝั่งถึงทางออกได้ครับทางออกจอดได้ตลอดแนวเลยนะครับด้านซ้ายด้านขวา นะ
ว่าไง
มันไม่ขับไปด้านในสุดเลยด้านในสุดเลยนะครับ
หาวนวน หาวอดวอด ค่ะเดี๋ยวปุ๊กจะพาไปดูลิเกนะคะ พาไปดูลิเก